งูเห่าอสรพิษ กลับช่วยชีวิตพระ แต่ความเมตตานั้นนำมาซึ่งคำสาปสุดหลอน เบื้องหลังป่าลึกมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ นี่คือเรื่องจริงที่เหนือกว่าจินตนาการของคุณ ห้ามพลาดชมให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าความดีต้องแลกด้วยอะไรแน่นอน นี่คือเรื่องราวในภาษาไทยตามชื่อเรื่องที่คุณให้มา ณ วัดป่าแห่งหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอันสงบเงียบ พระอาจารย์สมชายเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน ท่านมีเมตตาธรรมสูงส่ง ไม่เคยเบียดเบียนสิ่งมีชีวิตใด วันหนึ่งขณะที่พระอาจารย์กำลังกวาดลานวัด สายตาของท่านเหลือบไปเห็นงูเห่าตัวใหญ่ แผ่แม่เบี้ยชูคออยู่กลางทางเดิน ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ต่างตกใจกรีดร้อง บางคนวิ่งหนี บางคนเตรียมไม้จะเข้ามาตี
แต่พระอาจารย์สมชายกลับนิ่งสงบ ท่านเดินเข้าไปใกล้งูเห่าอย่างช้าๆ ด้วยใบหน้าที่เปี่ยมด้วยเมตตา งูเห่าจ้องมองท่าน ดวงตาเป็นประกาย ลิ้นสองแฉกแลบออกมาอย่างน่ากลัว แต่พระอาจารย์ไม่แสดงอาการหวาดกลัว ท่านนั่งลงพนมมือและเริ่มสวดมนต์ด้วยเสียงที่อ่อนโยน บทสวดมนต์ดังก้องไปทั่วบริเวณราวกับสะกดให้ทุกสิ่งสงบนิ่ง งูเห่าค่อยๆ ลดแม่เบี้ยลง เลื้อยเข้ามาใกล้พระอาจารย์อย่างช้าๆ มันเลื้อยพันรอบแขนท่านอย่างนุ่มนวล ชาวบ้านต่างตกตะลึงไม่เคยเห็นเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน พระอาจารย์สมชายลูบหัวงูเห่าเบาๆ ก่อนที่จะพูดว่า ไปเถิดนะโยม จงไปสู่ที่ชอบที่ควร งูเห่าค่อยๆ คลายตัวออกจากแขนของท่าน และเลื้อยหายเข้าไปในป่าอย่างสงบ ชาวบ้านต่างพากันสรรเสริญในความเมตตาของพระอาจารย์
แต่แล้วเรื่องราวนี้ก็ไปถึงหูของเจ้าคณะจังหวัด ท่านไม่พอใจอย่างมากที่พระอาจารย์สมชายกระทำการที่อาจทำให้ผู้อื่นหวาดกลัว และมองว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมกับสมณเพศ ไม่นานนักมีคำสั่งจากเจ้าคณะจังหวัดให้พระอาจารย์สมชายย้ายออกจากวัด และไปจำพรรษาที่วัดเล็กๆ ในชนบทห่างไกล ชาวบ้านต่างเศร้าโศกเสียใจที่ต้องจากพระอาจารย์ไป แต่พระอาจารย์สมชายกลับน้อมรับคำสั่งด้วยความสงบ ท่านไม่แสดงอาการโกรธเคืองหรือเสียใจ ท่านเพียงแค่ยิ้มและบอกว่าทุกสิ่งล้วนเป็นไปตามกรรม ในคืนก่อนที่ท่านจะจากไป ขณะที่พระอาจารย์สมชายกำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ ท่านได้ยินเสียงแปลกๆมาจากด้านนอก เสียงเลื้อยที่คุ้นเคย และเสียงฟูแผ่วเบา ท่านลืมตาขึ้นมองไปที่หน้าต่าง ในความมืดมิดมีเงาดำทมิฬเคลื่อนไหวอยู่ ดวงตาสีเขียวมรกตสองคู่จ้องมองมาที่ท่าน มันคืองูเห่าตัวนั้นที่ท่านเคยช่วยชีวิตไว้ มันมาที่นี่ได้อย่างไร และต้องการอะไร พระอาจารย์รู้สึกเย็นวาบไปทั่วสันหลัง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความรู้สึกบางอย่างที่อธิบายไม่ได้ เหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังแผ่ซ่านออกมาจากงูเห่าตัวนั้น เสียงฟู่ดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันฟังดูเหมือนกำลังจะเตือนบางสิ่งบางอย่าง พระอาจารย์สมชายพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่งูเห่าต้องการจะสื่อ แต่ในใจลึกๆ ท่านกลับรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการย้ายวัดของท่าน และอาจจะเกี่ยวข้องกับเจ้าคณะจังหวัดที่ออกคำสั่งนั้น เสียงฟู่ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังกว่าเดิมมาก และแฝงไปด้วยความโกรธแค้น พระอาจารย์สมชายเข้าใจทันทีว่า งูเห่าตัวนี้ไม่ได้มาดี มันมาเพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง และบางสิ่งนั้นอาจจะหมายถึงการลากซากของท่านก็เป็นได้
งูเห่าแผ่แม่เบี้ยชูคอขึ้นสูง จ้องมองมาที่ท่านด้วยดวงตาที่ลุกโชน เหมือนกำลังจะบอกว่าท่านกำลังจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายกว่านี้ พระอาจารย์สมชายหลับตาลงสวดภาวนาขอให้ทุกสิ่งผ่านพ้นไปด้วยดี แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกังวลและความไม่สบายใจ ท่านรู้ว่าการเดินทางครั้งใหม่ของท่านกำลังจะเริ่มต้นขึ้น และมันอาจจะเต็มไปด้วยอันตรายที่คาดไม่ถึง หลวงพ่อสมชายออกเดินทางในเช้าตรู่ของอีกวัน ทิ้งวัดเก่าไว้เบื้องหลังพร้อมกับความทรงจำที่ยากจะลืมเลือน เส้นทางสู่ชนบทห่างไกลเต็มไปด้วยป่าทึบและภูเขา สองข้างทางเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดและเสียงสัตว์ป่าเป็นครั้งคราว หลวงพ่อเดินไปเรื่อยๆ ด้วยจิตใจที่สงบ แต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ค้างคาใจ
ท่านนึกถึงงูเห่าตัวนั้นที่มาปรากฏตัวในคืนก่อนเดินทาง คำเตือนของมันยังคงก้องอยู่ในหู ท่านกำลังจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายกว่านี้ แสงอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ความมืดมิดคืบคลานเข้ามาแทนที่ หลวงพ่อตัดสินใจแวะพักแรมที่ศาลาไม้เก่าๆริมทาง ศาลาซึ่งปกคลุมไปด้วยเถาวัลย์ดูวังเวงและน่าขนลุก ท่านปัดกวาดฝุ่น หาที่นั่งสมาธิเตรียมตัวสำหรับค่ำคืนนี้ ขณะที่จิตใจกำลังสงบลง ท่านได้ยินเสียงแปลกๆมาจากด้านนอก เสียงขูดเบาๆ คล้ายบางอย่างกำลังเลื้อยเข้ามาใกล้ หลวงพ่อลืมตาขึ้นมองไปที่ประตูศาลาที่เปิดอ้าอยู่เล็กน้อย ในความมืดสลัว มีเงาดำทะมึนเคลื่อนไหวอยู่ มันค่อยๆ คืบคลานเข้ามาช้าๆ เงาประหลาดนั้นดูเหมือนจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเข้ามาใกล้ หลวงพ่อรู้สึกได้ถึงไอเย็นเยือกที่แผ่ออกมาจากมัน ขนลุกซู่ไปทั่วร่าง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เป็นความรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่เหนือธรรมชาติและไม่เป็นมิตร เสียงเลื้อยดังชัดเจนขึ้น พร้อมกับเสียงฟูที่คุ้นเคย แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงของงูเห่าธรรมดา มันเป็นเสียงที่แฝงไปด้วยความโกรธและความหิวโหย ทันใดนั้น ร่างเงาประหลาดก็เคลื่อนเข้ามาในศาลา เผยให้เห็นรูปร่างภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องลอดช่องโหว่บนหลังคา มันคืองูขนาดมหึมา ใหญ่กว่างูเห่าที่เคยเจอมากนัก เกล็ดของมันเป็นสีดำสนิท แวววาวในความมืด ดวงตาสีแดงฉานจ้องมองมาที่หลวงพ่ออย่างดุร้าย ด้าว เสียงแหบพร่าดังออกมาจากงูยักษ์ ด้าว คือผู้ขัดขวาง หลวงพ่อรู้สึกตกตะลึง งูพูดได้และมันพูดภาษาเดียวกับคน ท่านไม่เคยพบเจอสิ่งมีชีวิตเช่นนี้มาก่อนในชีวิต ข้าไม่เข้าใจ หลวงพ่อพูดด้วยเสียงที่มั่นคง พยายามควบคุมความกลัว ข้าขัดขวางอะไรเจ้า งูยักษ์เลื้อยเข้ามาใกล้ขึ้น ลมหายใจของมันร้อนเผาและมีกลิ่นเหม็นคาวคล้ายซากศพ มันคือเหยื่อของข้า งูยักษ์พูดเสียงคำรามดัง สะท้อนก้องศาลา ลูกเสือตัวนั้นเป็นของข้า หลวงพ่อนึกถึงวันที่ท่านช่วยลูกเสือ ท่านจำได้ว่าวันนั้นมีร่องรอยของสัตว์ใหญ่อยู่ในบริเวณนั้น แต่ไม่คิดว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ ข้าช่วยชีวิตมัน หลวงพ่อกล่าวด้วยเมตตาจิต งูยักษ์หัวเราะในลำคอเสียงแหบห้าว เมตตาหรือ เจ้าไม่เข้าใจกฎของป่า กฎของข้า มันเลื้อยพันรอบเสาศาลา ร่างอันมหึมาทำให้ศาลาสั่นสะเทือน เหมือนจะพังลงมาเมื่อใดก็ได้ เจ้าต้องชดใช้ งูยักษ์กล่าวพร้อมกับแผ่แม่เบี้ยขนาดใหญ่บังแสงจันทร์จนมิด เงาของมันทาบทับลงบนร่างของหลวงพ่อ หลวงพ่อหลับตาลงเตรียมรับสิ่งที่กำลังจะมาถึง ท่านรู้ว่าท่านไม่สามารถต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตที่เหนือธรรมชาติเช่นนี้ได้ แต่ท่านก็ไม่หวาดกลัวความตาย ท่านเชื่อในกรรมและผลของการกระทำ ทันใดนั้นเสียงฟูที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นจากด้านนอก ไม่ใช่เสียงของงูยักษ์ แต่เป็นเสียงของงูเห่าตัวนั้นที่ท่านเคยช่วยชีวิตไว้ งูยักษ์ชะงักไป หันไปมองที่ประตู งูเห่าตัวนั้นเลื้อยเข้ามาในศาลาอย่างรวดเร็ว มันชูคอขึ้นสูง แผ่แม่เบี้ยและจ้องมองงูยักษ์อย่างไม่เกรงกลัว เจ้าไม่ควรมาที่นี่ งูเห่าพูดด้วยเสียงที่คมชัดน่าประหลาดใจ มนุษย์ผู้นี้เป็นผู้มีบุญ งูยักษ์คำรามลั่น เจ้าคิดจะขัดขวางข้าหรือ งูชั้นต่ำ การเผชิญหน้าระหว่างอสรพิษทั้งสอง สร้างความตึงเครียดไปทั่วศาลา หลวงพ่อสมชายมองดูเหตุการณ์นั้นด้วยความประหลาดใจ
งูเห่าตัวเล็กกำลังยืนหยัดต่อสู้กับงูยักษ์มหึมา เพื่อปกป้องท่าน การต่อสู้เริ่มขึ้น งูยักษ์พุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็วสูง แต่งูเห่ากลับว่องไวหลบหลีกการโจมตี และพยายามหาจังหวะจู่โจมกลับ ศาลาสั่นสะเทือน เสียงต่อสู้ดังสนั่น หลวงพ่อได้แต่ภาวนาขอให้งูเห่าปลอดภัย แต่ก็รู้ดีว่าโอกาสชนะนั้นริบหรี่ ในที่สุด งูเห่าก็ถูกงูยักษ์ตวัดหางฟาดเข้าอย่างแรง ร่างของมันกระเด็นไปกระแทกเสา แน่นนิ่งไปชั่วขณะ งูยักษ์เลื้อยเข้ามาใกล้ เตรียมจะสังหารงูเห่า หลวงพ่อรีบลุกขึ้นตะโกนสุดเสียง หยุดเดี๋ยวนี้ เสียงของท่านก้องกังวานไปด้วยพลังเมตตา งูยักษ์ชะงักไปอีกครั้ง หันมามองหลวงพ่อด้วยความประหลาดใจ และในจังหวะนั้นเอง งูเห่าที่ฟื้นคืนสติ ก็พุ่งเข้าฉกไปที่ดวงตาของงูยักษ์อย่างแม่นยำ งูยักษ์ร้องคำรามด้วยความเจ็บปวด ถอยร่นออกไป มันสะบัดหัวอย่างแรง และในความมืดนั้น ร่างของมันก็ค่อยๆ
จางหายไปราวกับไม่เคยมีอยู่จริง เหลือเพียงความเงียบและความมืดที่ปกคลุมศาลา หลวงพ่อสมชายทรุดลงกับพื้นหายใจหอบถี่ ท่านมองไปที่งูเห่าที่บัดนี้เลื้อยเข้ามาใกล้ท่าน งูเห่าจ้องมองท่านด้วยดวงตาที่อ่อนโยน ก่อนที่จะเลื้อยไปพนมมือของหลวงพ่อ และค่อยๆเลื้อยหายไปในความมืด หลวงพ่อรู้ดีว่า ท่านเพิ่งได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งที่เหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์ และความเมตตาที่ท่านมอบให้ได้กลับมาปกป้องท่านในยามคับขัน รุ่งเช้ามาเยือน หลวงพ่อออกเดินทางต่อ แต่คราวนี้จิตใจของท่านไม่ได้มีเพียงความสงบ แต่ยังเต็มไปด้วยความอัศจรรย์ และความเข้าใจในกฎแห่งกรรมที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ท่านเดินทางมาถึงวัดใหม่ ซึ่งเป็นวัดเล็กๆ ที่เงียบสงบ ท่ามกลางธรรมชาติที่ยังคงบริสุทธิ์
แต่ในใจของหลวงพ่อท่านรู้ดีว่าภัยคุกคามยังไม่หมดไป และเรื่องราวที่ท่านได้เผชิญเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางที่แท้จริง หลวงพ่อสมชายเริ่มจำพรรษาที่วัดแห่งใหม่ ซึ่งเป็นวัดป่าเล็กๆ ที่แทบจะร้าง มีเพียงกุฏิไม่กี่หลัง และศาลาเก่าๆหนึ่งหลังท่ามกลางป่าทึบ ความเงียบสงบที่นี่แตกต่างจากวัดเดิมมาก เป็นความเงียบที่ลึกซึ้งกว่า และบางครั้งก็ทำให้รู้สึกอ้างว้าง หลวงพ่อใช้เวลาส่วนใหญ่กับการปฏิบัติธรรม ทำความสะอาดวัด และออกบิณฑบาตในหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร ชาวบ้านที่นี่เป็นคนเรียบง่าย และให้ความเคารพท่าน แต่พวกเขาก็ดูเหมือนจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ พวกเขามักจะหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงป่าโดยรอบ และมักจะรีบกลับเข้าบ้านก่อนตะวันตกดินเสมอ
หลวงพ่อสังเกตเห็นความกลัวในแววตาของพวกเขา และรู้ดีว่ามันต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ท่านเพิ่งเผชิญหน้ามา ท่านพยายามสอบถาม แต่ชาวบ้านก็มักจะเปลี่ยนเรื่อง หรืออ้างว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าเก่าๆที่เล่าขานกันมา ไม่นานนัก เหตุการณ์ประหลาดก็เริ่มขึ้นในหมู่บ้าน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านหายไปอย่างไร้ร่องรอย บางครั้งก็พบซากที่ถูกฉีกขาดอย่างโหดเหี้ยม ทิ้งไว้เพียงรอยเท้าขนาดใหญ่ที่ไม่คุ้นตา รอยเท้านั้นคล้ายกับรอยเท้าที่หลวงพ่อเห็นในป่า ก่อนที่จะพบกับสัตว์ประหลาดในถ้ำ ความหวาดกลัวเริ่มคืบคลานเข้าสู่หมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันรวมตัวกัน ขอให้หลวงพ่อช่วย หลวงพ่อรู้ดีว่าท่านไม่สามารถนิ่งเฉยได้ ท่านตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ซ่อนอยู่ในป่าอีกครั้ง
แต่ครั้งนี้ท่านจะไปพร้อมกับความรู้ใหม่และประสบการณ์ที่สั่งสมมา ในคืนเดือนมืด หลวงพ่อออกเดินทางกลับเข้าสู่ป่าอีกครั้งเพียงลำพัง ท่านเดินลึกเข้าไปตามเส้นทางที่คุ้นเคย จิตใจของท่านแน่วแน่ไม่มีความกลัวอีกแล้ว มีเพียงความมุ่งมั่นที่จะปกป้องผู้คนที่พึ่งพาในตัวท่าน เมื่อมาถึงบริเวณถ้ำที่ท่านเคยพบสัตว์ประหลาด บรรยากาศยังคงน่าขนลุกและเงียบสงัด แต่ครั้งนี้หลวงพ่อไม่ได้เข้าไปในถ้ำทันที ท่านเลือกที่จะนั่งสมาธิอยู่หน้าถ้ำเพื่อรวบรวมพลังจิต และทำความเข้าใจกับธรรมชาติของสิ่งที่อยู่ภายใน ขณะที่จิตใจสงบลง ท่านรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ซ่านออกมาจากถ้ำ มันไม่ใช่พลังงานของความชั่วร้ายบริสุทธิ์ แต่มันเป็นพลังงานที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ความโดดเดี่ยว ความคับข้องใจที่สั่งสมมาเป็นเวลานาน
และความโกรธแค้นในสมาธิ นั้นหลวงพ่อเห็นภาพแวบเข้ามาในความคิด เป็นภาพของชายผู้หนึ่งที่ถูกล่ามโซ่ และถูกทอดทิ้งในถ้ำมืดมิด เขาถูกสาปให้กลายเป็นสัตว์ร้าย เพราะความผิดบางอย่างที่เขาไม่ได้ตั้งใจ ภาพนั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ชายผู้นั้นคือพรานเก่าแก่ ที่เคยอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้ เขาได้ละเมิดคำสาบานต่อเจ้าป่า โดยการล่าสัตว์ที่หวงห้าม และถูกลงโทษให้กลายเป็นอสุรกาย ที่ต้องทนทุกข์อยู่ในความโดดเดี่ยวมานานนับร้อยปี ลูกเสือที่หลวงพ่อช่วยไว้แท้จริงแล้วคือจิตวิญญาณส่วนหนึ่ง ของผู้ถูกสาปที่พยายามจะหลุดพ้นจากพันธนาการ และงูเห่าที่มาช่วยท่านอาจเป็นผู้พิทักษ์ของป่า ที่คอยเฝ้าดูและช่วยเหลือผู้บริสุทธิ์ เมื่อภาพในสมาธิหายไป หลวงพ่อลืมตาขึ้น ในใจเต็มไปด้วยความเข้าใจใหม่
ท่านรู้แล้วว่าสัตว์ประหลาดตนนั้นไม่ใช่ปีศาจแต่เป็นวิญญาณที่ต้องคำสาปและรอคอยการปลดปล่อย ท่านลุกขึ้นยืนเดินเข้าไปในถ้ำด้วยจิตใจที่แน่วแน่ ภายในถ้ำยังคงมืดและน่าขนลุก แต่หลวงพ่อไม่หวาดกลัว ท่านเดินลึกเข้าไปจนกระทั่งมาถึงส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำที่นั่น ท่านพบกับร่างของสัตว์ประหลาดที่กำลังนอนขดอยู่
มันดูอ่อนแอลงกว่าเดิมมาก ราวกับว่าคำสาปที่แบกรับมานานกำลังจะถึงจุดสิ้นสุด หลวงพ่อเข้าไปใกล้ นั่งลงข้างๆ และเริ่มสวดมนต์ บทสวดที่เต็มไปด้วยเมตตาและอภัยทาน เสียงสวดมนต์ดังก้องไปทั่วถ้ำ ราวกับกำลังชำระล้างความมืดมิดและความทุกข์ทรมานที่สะสมมานานนับศตวรรษ ร่างของสัตว์ประหลาด เริ่มสั่นเทา และค่อยๆส่องประกายแสงสีขาวจางๆ มันไม่ใช่แสงที่น่ากลัว แต่เป็นแสงแห่งการปลดปล่อย ในแสงนั้น หลวงพ่อมองเห็นภาพของชายชราคนหนึ่งยิ้มให้ท่านด้วยความขอบคุณ
ก่อนที่ร่างของเขาจะสลายไปเป็นละอองแสงลอยขึ้นสู่เบื้องบน ความรู้สึกเย็นวาบแต่ปลอบโยนแผ่ซ่านไปทั่วถ้ำ กลิ่นเหม็นคาวหายไป แทนที่ด้วยกลิ่นดินหอมและอากาศที่บริสุทธิ์ หลวงพ่อรู้ว่าภารกิจของท่านสำเร็จแล้ว วิญญาณที่ต้องคำสาปได้รับการปลดปล่อย และป่าแห่งนี้ก็กลับมาสงบสุขอีกครั้งอย่างแท้จริง เมื่อหลวงพ่อกลับมาที่วัด ท่านเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างตกตะลึงและซาบซึ้งใจในความเมตตาและความกล้าหาญของท่าน หลังจากนั้นหมู่บ้านก็กลับมามีชีวิตชีวา สัตว์เลี้ยงปลอดภัย และผู้คนก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยปราศจากความหวาดกลัว หลวงพ่อยังคงจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนั้น เป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นผู้ปกป้องแห่งป่าที่อยู่เหนือกว่าความเข้าใจของมนุษย์
ท่านสอนให้ทุกคนรู้ว่า ความเมตตาและการให้อภัย คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่สามารถเอาชนะความมืดมิด และความทุกข์ทรมานได้ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดูน่ากลัวหรือแข็งแกร่งเพียงใดก็ตาม หลวงพ่อจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าแห่งนั้น จวบจนวาระสุดท้ายของชีวิตท่าน เป็นที่รักและเคารพของชาวบ้านและสัตว์ป่าทุกตัว เรื่องราวของท่านและอสูรกายที่ต้องคำสาปกลายเป็นตำนานเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น สอนใจผู้คนถึงพลังแห่งเมตตาธรรม และความเข้าใจเหนือกว่าความหวาดกลัวและอคติ เมื่อถึงวันสุดท้ายที่ลมหายใจของหลวงพ่อแผ่วลง มีงูเห่าตัวหนึ่งปรากฏกายที่หน้ากุฏิของท่าน มันเลื้อยเข้ามาใกล้ จ้องมองท่านด้วยดวงตาที่อ่อนโยน คล้ายจะกล่าวอำลา และในขณะที่วิญญาณของหลวงพ่อจากร่างไปอย่างสงบ งูเห่าตัวนั้นก็เลื้อยหายไปในป่าไม่กลับมาให้ใครเห็นอีกเลย ป่าแห่งนั้นยังคงสงบสุขและอุดมสมบูรณ์ เป็นพยานถึงเรื่องราวของพระผู้เปี่ยมเมตตา ผู้ที่ได้ปลดปล่อยพันธนาการให้แก่วิญญาณที่ทุกข์ทรมาน และได้มอบความสงบสุขที่แท้จริงคืนสู่ธรรมชาติ